เดี๋ยวพี่ต้องปิดเสียง
ในช่วงที่ตลาดผันผวนแบบนี้นะครับผมเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านก็คงจะมองหาสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับตัวเอง ให้ผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลนะครับ วันนี้มีแนะนำการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับเป็นรูปแบบใหม่ของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เขาใช้ชื่อว่า Investment Property Program
เสียงดังมาก ให้บินดูจอไหนเนี่ย
ถามว่ามันคืออะไร พูดให้เข้าใจง่ายมันอยู่กึ่งกลางนะครับ เป็นไฮบริดลูกผสมระหว่างการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบปกติก็คือการ
แต่ว่าเราจะหันไปแบบนี้ปะ หน้าเราอะ
ปล่อยห้องเช่าห้องชุดที่คุณจัดการเอาเอง หรืออาจจะให้นายหน้าเป็นคนช่วย กับแบบที่2ครับก็คือกอง REIT ก็คือเอาสินทรัพย์เหล่านี้เข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้มีสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น การลงทุน Investment Property นี้จะอยู่กึ่งกลาง นั่นหมายความว่าคุณจะมีโฉนดที่ดิน สามารถเอาไปค้ำประกันได้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง และมีคนที่มาช่วยบริการในการขาย คนช่วยบริการ after sale service หรือบริการทำทุกอย่างที่ต้องดูแลเกี่ยวกับห้องชุดของคุณ นอกจากนี้ครับเขายังมีเรื่องของการแชร์ mutual benefit หรือ mutual agreement ร่วมกัน คือปกติถ้าเกิดเรามีห้องห้องหนึ่งถ้าห้องนั้นว่างไป สมมติว่าปีหนึ่งว่างสัก 4 เดือน มันก็จะเป็นการสูญเสียความสามารถในการทำรายได้ให้กับคุณ หรือว่าบางครั้งห้องของคุณนั้นไม่มีคนเช่าเลย 1 ปีเป็นต้น แต่อันนี้ครับเขาจะเอาห้องทั้งหมดในโครงการเหล่านั้น มาเฉลี่ยหารเท่ากัน สมมติว่ามี100ห้อง มีคนเช่าอยู่ 70 ห้อง อีก 30 ห้องนั้นเอามาหารค่าเฉลี่ย แล้วก็แชร์ปันผลซึ่งกันและกัน น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมพูดคุยกับบุคคลที่เชี่ยวชาญในด้านนี้ และเป็นคนริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเลยในประเทศไทย คุณสิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์ครับ Head of Investment Property Program จากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน ลองไปฟังกันครับว่า Investment Property Program นั้นเหมาะสมกับคุณหรือไม่ และมันมีจุดแข็งจุดด้อยอย่างไร ให้คุณสิริพงศ์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับว่า Investment Property คืออะไรครับ
Investment Property เนี่ยเป็นโปรแกรมใหม่ของทาง Origin นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสาวกเก่าๆ ที่เคยอกหักหรือว่าบาดเจ็บจากการที่ทำคอนโดปล่อยเช่าเอง
ก็คือการลงทุนในอสังหา
ใช่ คือผมว่ายังไงอสังหาก็เป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนต้องมีเอาไว้อะครับ แล้วก็คอนโดก็เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแล้วปัจจุบันเนี่ย แล้วจริงๆเนี่ยมันปล่อยเช่าได้ง่ายกว่าพวกที่ดินเปล่าหรือว่าพวกบ้านเช่าอยู่แล้ว ก็เราชวนกลับมา แต่คราวนี้เราชวนกลับมาเนี่ยเราไม่ได้ชวนมาทำเอาคอนโดปล่อยเช่า เราชวนเอาคอนโดมาเข้าโปรแกรม เป็น Service Apartment
อื ม
Service Apartment หมายความว่ายังไงครับ มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโรงแรมกับคอนโดทั่วไป
ครับ
ถ้าคอนโดทั่วไปนี่คือปล่อยเช่า โดยปกติก็ปล่อยเช่ากันทั่วไป อันนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับ โรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการ season การท่องเที่ยว ขึ้นลงตามการท่องเที่ยว แต่ servicedapartment เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีมานานแล้วในเมืองไทยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอามาบริการพวกต่างชาติที่มาอยู่แบบ long term target ของ Hampton เนี่ยของเราเนี่ยก็คือชาวต่างชาติที่มาทำงานในเมืองไทย
ครับ
บริษัทเป็นคนจ่าย ตอนนี้ต้องบอกว่ามีบริษัทเนี่ยจ่ายเงินเป็นค่าเช่าให้กับชาวต่างชาติที่เป็น specialist นะครับ ตัวนี้มีอยู่ระบบภาษีทั้งหมด หมายความว่าทุกคนจะต้องมีระบบภาษีถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นการทำในรูปแบบบริษัท เพราะฉะนั้นเนี่ย target ของการทำ service apartment เนี่ยไม่เหมือนกับลูกค้าทั่วไปของเราที่เอาคอนโดมาปล่อยเช่าเอง เพราะว่าตลาดคนละอันกัน
เข้าใจ
servicedapartment แพงกว่านะครับ ค่าเช่าเนี่ยจะทำได้ดีกว่า เพราะว่าไม่ใช่ค่าเช่าห้องอย่างเดียว
อืม
มันจะมีค่า
service
service ก็คือไม่ว่าไปปูเตียงมาให้ใหม่เขาเรียกเปลี่ยนผ้าปู
อืม
ไปทำความสะอาดห้อง
อืม อืม
นะครับ ดูแลมันมีค่าอินเทอร์เน็ตอะไร include ในนั้นนะครับมันจะ
ครับ
ราคามันก็จะสูงกว่า
ครับ
target มันต่างกันระหว่างคอนโดทั่วไปกับ servicedapartment เนี่ยลูกค้าผู้เช่าเนี่ยคนละแบบกัน
นอกจาก target จะต่างแล้วคนที่เป็นคนจ่ายกระเป๋าสตางค์จริงๆก็ต่างด้วยเพราะบางทีอาจจะเป็นบริษัทนั้นที่เป็นคนว่าจ้าง
ก็ต่างด้วย ใช่ใช่ถูกต้อง
คนต่างชาตินักธุรกิจนั้นมาตรงนี้
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า
อา
Service Apartment เนี่ยต้องตั้งอยู่ใน location ที่ถูกต้องเท่านั้น
ใช่
ไม่ใช่เหมือนคอนโดทั่วไปจะอยู่ตรงไหนก็ได้ใครจะไปเช่าตรงไหนก็ได้
ครับ
แต่ Service Apartment จะต้องอยู่ใน area ที่แบบ prime จริง ๆ
อืม
นะครับ สมัยก่อนก็ต้องบอกว่าแถวหลังสวน ร่วมฤดี หรือหลาย ๆ ที่ที่เป็น Service Apartment
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบรนด์ต่างชาติซะส่วนใหญ่นะครับ หรือแบรนด์ไทยก็จะมีก็คือหมายความว่าเจ้าของทำเองคือ Single Owner เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำเป็น Service Apartment ด้วยตัวเอง คือกลุ่มจะค่อนข้างเล็กนะครับ แต่เป็นกลุ่มที่มี potential คือ Origin เองก็มองว่าโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีโรงแรม Staybridge ทองหล่อซอย 5 เป็นเหมือนโรงแรมกึ่ง Service Apartment เชื่อป่ะครับเราไม่เคยปิดเลยตั้งแต่โควิด
อื
ครับอยู่รอดตลอดนะครับ
ม
เพราะเรามี long term ด้วย
เข้าใจคือมีคนที่เป็น Resident Long Term อยู่ด้วย
นะครับเราก็เอาโมเดลพวก ใช่ครับเราก็เอาโมเดลพวกนี้มา apply ลงกับคอนโด
ครับ อืม
จำนวนหนึ่งไปตอบ pain ลูกค้าบางกลุ่ม เพื่อให้กลับมาซื้ออสังหาริมทรัพย์
อืม
ไปก่อนเลย
คอนโดจำนวนไปตอบ pain ลูกค้าบางกลุ่มเพื่อให้กลับมาซื้ออสังหาริมทรัพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ Hampton Residence Next to Emporium นะครับผมปั้นนะครับเป็น Property CONSULTANT ประจำโครงการครับ
ค่ะ ดิฉันอินทิดาค่ะ เป็น Property CONSULTANT โปรแกรมเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมวันนี้เนี่ยเราไลฟ์เพื่ออะไรครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ เนื่องในโอกาสที่ลูกค้านะคะ ก็ไม่อยากออกจากบ้านนะคะแล้วก็มีนักลงทุนนะคะที่สอบถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับมีนักลงทุนใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้โอกาสดีค่ะ ก็เลยมาไลฟ์สดนะคะ
ครับผม
แล้วก็ นำห้องนะคะที่มีโปรโมชั่นดีๆค่ะ
ก็ สำหรับนักลงทุนนะครับที่เข้ามาชมตอนนี้นะครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกเลยที่ทางโครงการของเรานะครับได้เปิดให้จองแบบออนไลน์นะครับซึ่งห้องที่เราคัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องราคาพิเศษเลยนะครับก็จะมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ6 ยูนิตด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็ สำหรับ นักลงทุนนะครับที่จองออนไลน์ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะได้สิทธิพิเศษนะครับเป็นทองคำแท่ง5 บาทกลับไปเลยนะครับแล้วก็ ในการจองออนไลน์ของวันนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งของเงินนะครับก็จะนำไปสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังประสบปัญหาโควิด -19 ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ benefit อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นักลงทุนจะได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีนะครับซึ่งจะอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับมูลค่าเนี่ยประมาณ10,000 บาทเลยนะครับ
โอเค ค่ะ
ก็ คุณนินครับไม่ทราบว่าราคาของเงินลงทุนของทางโครงการเราเนี่ยครับครับผม
ราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นของเราวันนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.9 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ
ครับผม ก็ ขออนุญาตเกริ่นนำก่อนนะครับว่าโครงการของเรานะครับในส่วนของตัว investment โปรแกรมตรงนี้จะเป็น โอกาสครั้งหนึ่งนะครับให้นักลงทุนเนี่ยได้เข้ามาเป็นเจ้าของ Service Apartment นะครับซึ่ง ในตัวของโครงการตรงนี้ครับจะเป็นที่ดินที่มีขนาด 12 ไร่นะครับก็เป็นที่ดินที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยผืนสุดท้ายและใน ย่านใจกลางพร้อมพงษ์นะครับ
ค่ะทำเลของเรานะคะจะอยู่ตรงหลังเอ็มโพเรียมนะคะ sukhumvit 24 ค่ะห่างจากเอ็มโพเรียมเนี่ยประมาณ 500 เมตรเท่านั้นค่ะ
ครับผม ก็การเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากเลยครับใช่ครับ
สะดวกสบายมากๆนะคะ BTS นะคะก็สามารถลงที่ ตรงด้านหน้าได้เลยนะคะแล้วก็โครงการของเรานะคะจะเข้าออกได้หลายทางนะคะก็คือสามารถออกทางที่
BTS พร้อมพงษ์ครับใช่ครับ ครับ
sukhumvit 22 ได้นะคะ
ครับผม หรือจะเข้าออกทาง sukhumvit 24ก็ได้ครับ
แน่นอนว่า sukhumvit 22 กับ sukhumvit 26 นะคะตรงนี้นะคะชาวต่างชาตินะคะเข้ามาอาศัยอยู่กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะอันนี้ก็เป็น
ครับ ใช่ครับ
potential ของเราด้วยนะคะ
ใช่ครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เรานี่ครับกำลังลำบากนะครับก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะครับในส่วนของโครงการเราเนี่ยก็ยังมีในส่วนของผู้เช่าที่เข้ามาอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นโอกาสนะครับให้นักลงทุนเนี่ยได้เข้ามาจับจองนะครับเป็นเจ้าของ
ค่ะ
service apartment ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าอยากเป็นเจ้าของหน่วยลงทุนนะคะคุณปั้นต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็สำหรับนักลงทุนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับตอนนี้ เราได้เปิดให้จองออนไลน์นะครับก็สามารถ add เข้าไปทางQR code ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะครับผม
ค่ะอยู่ที่หน้าจอของเราตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ครับคุณครับผมแล้วก็หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับกำลัง standby แล้วก็รอรับสายอยู่นะครับทางด้านบนเลยครับที่เบอร์098นะครับ249 9955นะครับโอเคครับ
ค่ะ
ก็ โอเคก็ในส่วนของ การลงทุนที่นี่คุณอินคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วค่ะก็คือจะพูดว่าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็โปรแกรมของเรานะคะก็คือมีการันตีให้นะคะจะอยู่ที่
ครับ
5% นะคะ 5 ปีจ่ายอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ครับผม ครับ
โปรแกรมของเรานะคะก็คือจะเป็นเหมือนเครื่องจักรอะค่ะก็คือปั๊มเงินหาเงินให้นะคะ
ครับผม
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยในอนาคตก็คือจะเป็น asset ของเราเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ ต่อไปในอนาคตได้ค่ะ
ครับผม ใช่ครับหมายความว่านักลงทุนที่เข้ามาจับจองในส่วนของหน่วยลงทุนตรงนี้นะครับก็ข้อดีที่ได้เลยเนี่ยแน่นอนครับว่านักลงทุนเนี่ยจะได้ถือโฉนดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
อืมค่ะ
ของท่านเองเลยนะครับ
ค่ะ
ก็การลงทุนในส่วนของตัวโปรแกรมตรงนี้จะคล้ายๆกับการซื้อสินทรัพย์จริงๆซึ่งเราได้โฉนดแล้วก็จะเหมือนกับการเนี่ยที่เราซื้อกองทุนที่จะเป็นในส่วนของกองลีดครับก็ปั้นขออนุญาตอธิบายนะครับก็ข้อดีของการซื้อกองทุนกองลีดนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อดีในส่วนของตัวโปรแกรมของเราด้วยนะครับก็หนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ ก็ถ้าเทียบกับการลงทุนในตลาดหุ้นตลาดทุนนะครับก็การลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้ครับจะมีโอกาสเป็นศูนย์ได้น้อยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับหุ้นนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นการกระจายความเสี่ยงในส่วนของนักลงทุนนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูหน่วยลงทุนของเรานะคะ วันนี้ที่เราคัดมานะคะ
ครับผม
จะมี 6 ยูนิตด้วยกันนะคะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ เริ่มต้นเป็นห้องนี้เลยค่ะคุณปั้น
ครับผม
ค่ะ โอ้ราคาดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับผมก็ห้องนี้นะครับ นักลงทุนจำตัวเลขไว้เลยนะครับด้านทางด้านตรงนี้นะครับจะเขียนว่า50405นะครับอันนี้จะเป็นชื่อรหัสห้องนะครับก็ห้องนี้นะครับจะราคาหน่วยลงทุนนะครับจะอยู่ที่7,490,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็ขนาดของหน่วยลงทุนเนี่ยจะคิดเป็นพื้นที่นะครับจะอยู่ที่ 28.16 ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของตัวการันตีเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับคุณยิน
ค่ะ การันตีนะคะของเราโปรแกรมตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 5 ปี 5% ด้วยกัน
ครับผมก็นักลงทุนท่านใดที่สนใจนะครับแล้วเพิ่งเข้ามารับชมในส่วนของตัวไลฟ์นะครับก็สามารถ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางด้านล่างนี้หรือจะพิมพ์ ไปทางช่องแชทก็ได้นะครับ
ค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็ครับผม
ก็เป็นห้องถัดไปเลยค่ะ ห้องถัดไปนะคะ ก็ จะเป็นอีกหนึ่งยูนิตนะคะ ที่เราเอามาทำโปรโมชั่นตอนนี้ค่ะคุณปั้น
ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับผม ตัวเลขทางด้านขวานะครับนักลงทุนที่เพิ่งเข้ามาจำตัวเลขตรงนี้เลยครับก็คือ50412นะครับจะเป็นห้องที่อยู่ชั้น4นะครับ
ค่ะ
ราคาของหน่วยลงทุนนะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่6,900,000 บาทนะครับแล้วก็ขนาดของหน่วยลงทุนเนี่ยจะเป็นพื้นที่อยู่ที่ 25.93 หรือ 26 ตารางเมตรครับ
ค่ะ ราคาดีมากๆเลยค่ะคุณปั้น ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ
ใช่ครับ ก็นักลงทุนท่านใดสนใจบุ๊กเข้ามาตอนนี้ได้เลยครับเพราะว่า
บุ๊กเข้ามาตอนนี้ได้เลยค่ะ เรามีทีมงาน standby อยู่นะคะตอนนี้
สำหรับท่านใช่ครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่จองออนไลน์สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะมีทองคำนะคะ5 บาทนะคะให้เลย
ก็ ครับผม รับกลับไปเลยครับใช่ครับแล้วก็
ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะคุณปั้น
ใช่ครับผมสำหรับนักลงทุนที่เข้ามาเปิดจองออนไลน์วันแรกเลยครับ
ค่ะ
ก็
ยังมีอีกหนึ่งยูนิตนะคะที่จะนำมาเสนอนะคะ
ครับผม
เป็นท่านที่อยากจะสนใจเป็นแพ็คใหญ่ขึ้นมานะคะก็จะเป็น2ห้องนอน1 ห้องน้ำนะคะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะคุณปั้น
อืม ครับ ราคาในส่วนของ ห้องที่เป็นขนาดใหญ่อะครับตอนนี้ ทางโครงการของเรานะครับก็จะมีการเตรียมไว้เริ่มต้นเนี่ยอย่างที่คุณอิงได้กล่าวไว้ตอนแรกครับเริ่มต้นจะอยู่ที่
ค่ะ
6.9 ล้านแล้วก็สำหรับห้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับนักลงทุนรายใหญ่เลย
ค่ะ
เราก็จะมีห้องที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับซึ่งราคาจะอยู่ที่ 16.9 ล้านครับ ก็ต่อไปนะครับในส่วนของ หน่วยลงทุนถัดไปนะครับคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับจำตัวเลขตรงนี้นะครับ50502นะครับตรงนี้จะเป็นห้องที่อยู่ชั้น5ครับราคาของหน่วยลงทุนเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่9,900,000 บาทครับซึ่ง ขนาดของหน่วยลงทุนเนี่ยจะเป็นพื้นที่อยู่ที่ 40.6 ตารางเมตรนะครับใช่ครับ
40.6 ตารางเมตร
ในส่วนของผลตอบแทนห้องนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณยินครับ
ค่ะนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ จะได้การันตีนะคะ5ปี 5% เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะก็
ครับ
ทั้งราคานะคะแพ็กเกจที่น่ารักนะคะแล้วก็ยังมีทองคำนะคะ5
อืมใช่ครับ
บาทให้ด้วยนะคะเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเค แล้วก็
ก็
จะมีห้องนะคะอีก1ยูนิตนะคะคุณปั้น
ครับ
เป็นแพ็คใหญ่นะคะถ้า
ครับผม
นักลงทุนท่านไหนนะคะที่อยากได้เป็นแพ็คใหญ่เลยนะคะ
อืมใช่ครับ
ก็จะมีอีก1ยูนิตนะคะ
ครับผมก็
เป็นราคาค่ะจะอยู่ที่16
ครับผม
ล้านนะคะ9แสนบาทค่ะ
ใช่ครับก็ตรงนี้ นักลงทุนที่เข้ามาจับจองนะครับก็สามารถ บุ๊กเข้ามาทางออนไลน์ได้เลยครับหรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ติดต่อด้านบนนะครับเรามี เจ้าหน้าที่คอยรับ standby รอรับสายจากนักลงทุนทุกท่านอยู่นะครับ
มีท่านไหนที่สนใจยูนิตไหนไหมคะก็สามารถ จับจองนะคะเข้ามาได้ตอนนี้เลยค่ะ
ครับผม นอกเรื่องนิดนึงนะครับคุณอินครับคิดว่าทำเลแถวเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะทำเลแถวนี้นะคะก็อย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะคะก็จะมี potential ของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มต่างชาตินะคะ
ครับ
ซึ่งณปัจจุบันนี้โครงการของเรานะคะก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ
อืม
80% ด้วยกันนะคะที่พักอาศัยอยู่ค่ะ
ครับ ใช่แม้ว่าในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงโควิด -19 นะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีนักลงทุนแล้วก็ยังมีผู้เช่าเข้ามาจับจองกันมากมายนะครับก็ ขออนุญาตเล่านะครับเล่าเรื่องนิดนึง ก็เทรนด์ของอสังหาครับในช่วงนี้นะครับก็
ค่ะ
มูลค่าของอสังหาต่างๆครับจะเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าบริเวณโดยรอบเนี่ย มีสวนมี facility ครบครันนะครับซึ่งโครงการเราเนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนี้เลย
อืมค่ะ ค่ะ
ครับผมโครงการเราเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่แค่ติดสวนด้านนอกนะครับแต่ในโครงการเราเนี่ยยังมีสวนที่มีขนาดใหญ่มากๆใช่ครับก็สำหรับนักลงทุนแล้วก็ผู้เช่าเนี่ยถ้าเข้ามาอยู่อาศัยในที่เนี่ยแน่นอนครับว่าจะเหมือนได้เห็นวิวสวนทุกวันเลยครับมีพื้นที่มากมายครับเนื่องจากว่าโครงการเราเนี่ยมีพื้นที่ถึง12ไร่นะครับเราเอามาทำเป็นในส่วนของตัวอาคารเนี่ยแค่2ไร่ครับผม
เป็นสวนส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ อืมค่ะ
อีก10ไร่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของส่วนกลางแล้วก็เป็นสวนมากมายครับ
ค่ะ ทีนี้บางท่านนะคะก็
นักลงทุนครับ
ใช้รถดิ ค่ะอันนี้พูดถึงทำเลนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ
ก็ ของเรานะคะในโครงการนะคะที่ จะมีรถรับส่งนะคะไปที่ Emporium Emquartier นะคะตรงนี้ก็มีลูกบ้านก็ใช้บริการกันอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
อืมครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเป็นหน่วยลงทุนถัดไปนะคะคุณปั้นค่ะยังมีอีกหนึ่งหน่วยลงทุนนะคะที่
ครับ ครับผม
เราเอามาทำโปรโมชั่นแล้วก็ราคาดีมากๆเลยค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับผมหน่วยลงทุนถัดไปนะครับจะเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับนักลงทุนทุกท่านจำตัวเลขตรงนี้นะครับ50710นะครับจะเป็นห้องที่ ราคาหน่วยลงทุนนะครับจะอยู่ที่ 14.2 ล้านนะครับก็ขนาดของหน่วยลงทุนนะครับจะเป็นที่ 55.68 ตารางเมตรนะครับ
ค่ะ ก็ถ้าห้อง
ในส่วนของตัวแทนคุณอินเป็นยังไงบ้างครับห้องนี้
ค่ะ ถ้าห้องนี้นะคะก็ มีลูกค้าของอินนะคะที่ผ่านมานะคะก็ได้จับจองไปนะคะเป็นใช่ค่ะแล้วก็เป็นห้อง2ห้องนอนนะคะ1ห้องน้ำนะคะห้องนี้จริงๆแล้ว
อืม เป็นห้องที่น่าสนใจครับ
potential ของเราที่พักอาศัยอยู่ค่ะ ก็เลือกแพ็คใหญ่เลยนะคะ
อืม ใช่ครับห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ราคา 14.2 ล้านนะครับแล้วก็ส่วนลดเนี่ยอย่างที่นักลงทุนเห็นนะครับจะอยู่ที่ 1,557,000 เลยนะครับตรงนี้เป็นส่วนลดอ๋อ
ค่ะ โอเคค่ะคุณปั้นอันนี้นะคะก็มีคนจับจองเข้ามาแล้วนะคะเป็นห้อง
ครับ อ๋อครับผม
50405 นะคะอันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ โอเคเราได้รับแจ้งมาแล้วนะครับว่ามีนักลงทุนเนี่ยได้เข้ามาสนใจแล้วก็จับจองห้องนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับทางเราครับ
แต่ยังมีอีกเหลืออยู่นะคะตรงนี้นะคะยังมี
ใช่ครับยังมีในส่วนอื่นครับ
ราคาแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะวันนี้
ครับผม โอเคครับถ้างั้นเนี่ยขออนุญาตปิดในส่วนของตัวหน่วยลงทุนนี้นะครับเนื่องจากมีนักลงทุนเข้ามาจับจองแล้วครับ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะคนที่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ ค่ะ โอเคนี่เป็นช่องทาง หน่วยลงทุนที่อยากจะ บางท่านนะคะที่อยาก
สำหรับนักลงทุนนะครับที่จะเข้ามาจับจองครับสำหรับวันนี้นะครับเราสำหรับนักลงทุนเนี่ยสามารถวางเงินจองได้เลย 10,000 บาทนะครับแล้วก็ช่องทางในการจองออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ก็
สามารถโอนเงินเข้ามาได้เลยนะคะก็จะมีทั้งธนาคารกสิกรนะคะธนาคารกรุงเทพนะคะแล้วก็ทางธนาคารของ
ครับผม
SCB นะคะ
ครับผมหรือว่าจะเป็นพร้อมเพย์ก็ได้ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีพร้อมเพย์ด้วยนะคะคุณบ้านสะดวกสบายมากๆค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมาถึงที่ก็ได้อันนี้เราเสิร์ฟให้ถึงที่บ้านเลย
ครับผม ก็
ในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้นะคะ
ครับ
ขอคุณปั้นย้ำนิดนึงนะคะว่าของเรามีอะไรให้บ้างนะคะ
ครับผมโอเคครับ ย้ำเลยนะครับก็ในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุนที่เข้ามาจองวันนี้นะครับก็จะได้ทองคำแท่ง5บาทกลับไปเลยครับแล้วก็เงินบางส่วนนะครับจากการที่นักลงทุนได้เข้ามาลงทุนนะครับจะนำไปสมทบทุน
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้ที่กำลังประสบภัยโควิด -19 ในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็จากนักลงทุนทุกท่านนะครับก็จะได้
ช่วง
benefit อีกหนึ่ง benefit นะครับก็คือจะได้โปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับมูลค่ามากกว่า 10,000 บาทครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผม
ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ขึ้นหน้าจอค่ะ
ในส่วนของช่องทางการ ติดต่อนะครับก็เราจะมีช่องทางการติดต่อหลักๆเนี่ย3ช่องทางนะครับก็ทาง Line Official นะครับทางนี้นะครับ Line @origin นะครับ .ip โปรแกรมนะครับ
โปรแกรม ค่ะ
ตรงนี้สามารถแอดไลน์แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลหรือว่าทางนักลงทุนท่านใดที่สนใจต้องการเข้ามาทำการนัดหมายนะครับก็สามารถแจ้งล่วงหน้าหรือว่าจะเป็นการนัดซูม ไม่สะดวกเดินทางอะไรต่างๆนะครับนักลงทุนทุกท่านเราอำนวยความสะดวกทุกอย่างครับแล้วก็ช่องอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็จะเป็นที่การนัดหมายนะครับก็จะเป็นช่วงเวลา
ค่ะ อยากมาเห็นของจริงนะคะ
อยากเห็นของจริงอยากจะเข้ามาแบบซึมซับบรรยากาศแล้วก็อยากดูจริงๆว่านักลงทุนเขาลงทุนกันยังไงแล้วมีการปล่อยเช่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาชมได้เลยครับที่ช่วงเวลา
ค่ะ
9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ แล้วก็
โอเค
สายด่วนนะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะติดต่อเข้ามาสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ098นะครับ249 9955นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ เรานะคะได้นำเสนอห้องนะคะที่เป็นโปรโมชั่นดีมากๆ
ครับ
แล้วก็ ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาชมนะคะค่ะ
ครับผมก็ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอขอบคุณ
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม